สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีแดดออกแล้วจ้า เราก็เริ่มมาจัดการแปลงปลูกผักของเราเนาะ จัดการเก็บเศษหญ้าเศษกิ่งไม้เศษใบไม้ออกจากแปลงก่อนนะจ๊ะ เพื่อที่จะเตรียมดินเอาไว้ปลูกผักในฤดูต่อไปเนาะ แดดดีแล้วเราก็มาเตรียมดินเอาไว้ พรวนดินเอาไว้ตากแดดไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่แหละค่ะคือชีวิตประจำวันของคนต่างแดนนะคะ ว่างจากงานประจำที่ทำที่เฮ็ดกะมาลงสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ สวนผักไทยในต่างแดน ปลูกแค่พอได้กินจ้ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกพอขายดอก แค่ว่าเป็นงานอดิเรกของเฮาเนาะจ้ะ พอให้บ่เหงาเนาะ ได้คุยกับผักกับหญ้าก็มีความสุขในแต่ละมื้อจ้ะ ความสุขของเฮา กล้าผักก็กล้าไว้เทิงบ้านแล้ว บ่ทันกล้าเอาออกข้างนอกจ้ะ เพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้แต่เตรียมดินเอาไว้ก่อนจ้ะ นี่นะคะ ขั้นตอนของการสับดินสับหยังไว้ตากแดดเอาไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อก็สิมากลับดินอีกข้างหนึ่งให้ได้ตากแดดเนาะค่ะ แดดแฮงก็แม่นอยู่ แต่ว่าอากาศมันก็ยังหนาวอยู่จ้ะ ยามกลางคืน มื้อนี้อากาศดีก็แม่น แต่ว่าก็ต้องใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่ามีลมเนาะ ลมก็เม็ดเป็นลมหนาวมาจ้ะ มันก็ไว้ใจยังบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่ทันเข้าหน้าร้อนอีหลีจ้ะ ถ้าหน้าร้อนก็อีกประมาณเดือนหน้า ก็เป็นพฤษภา มิถุนานั่นล่ะ สิเริ่มร้อนคักเนาะค่ะเนาะ สิเริ่มร้อนอีหลี แดดก็สิแฮง อากาศก็สิเริ่มอุ่นขึ้นนะจ๊ะ นั่นล่ะ ช่วงที่เฮาสิได้ลงผัก เอาผักออกจากในบ้านก็สิประมาณช่วงนั้นล่ะค่ะ แต่ตอนนี้เฮาก็เตรียมแปลงไว้ก่อนจ้า เตรียมดินเอาไว้ถ่าเนาะ สับดินที่เฮาปลูกไว้ มาตากแดดไว้นะคะ สิได้ฆ่าเชื้อฆ่าแบคทีเรียก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็มาเฮ็ดไป แล้วกระถางนั้นก็มาเฮ็ดกระถางนี้ กระถางนี้ก็ไว้ปลูกดอกไม้สำหรับคุณสามีเพิ่นมัก ให้ปลูกดอกไม้แหน่ อย่าปลูกแต่ผักหลายว่าซั่น โอ๊ย ใจข้อย ข้อยก็อยากจะปลูกแต่ผักนั่นแหล้ว ข้อยบ่อยากลงดอกไม้ซ้ำ แต่ในเมื่อผู้จัดการสั่งมา เราก็ต้อง <laughs> เอาใจเขาจักหน่อยเนาะ คนเขาหาเงินให้เฮาใช้เนาะจ้ะ <laughs> คือว่าล่ะ ปลูกผักแหน่ ปลูกดอกไม้แหน่ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ หม่องใดพอปลูกผักเฮาก็ปลูก หม่องใดพอปลูกต้นไม้เฮาก็ปลูกไปจ้ะ เฮ็ดไป งอมๆ งอมๆ อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะจ้า บ่มีอิหยังหลายเนาะ ว่างจากงานประจำเฮา บ่มีลูกค้า เฮาก็มาเฮ็ดงานสวน พอได้เมาะๆแมะๆอยู่ไป พอได้เสียเวลา บ่ได้เหงาเนาะค่ะเนาะ มักจ้ะ มักเฮ็ด มักปลูกต้นไม้ มักปลูกดอกไม้ มักปลูกผักจ้ะ เนาะค่ะเนาะ มันมีความสุขเนาะ ความชอบของแต่ละคนก็บ่คือกันนะคะ ซุมื้อตอนแลงตอนเช้า ตื่นเช้ามาก็ โอ้ย ได้มาคุยกับผักกับหญ้าเฮาที่เฮาเพาะเอาไว้ก็มีความสุขแล้วจ้ะ เช้าแลง เช้าแลง เนาะค่ะเนาะ นี่ ความสุขของคนต่างแดน ได้เฮ็ดในสิ่งที่ใช่ ได้มักในสิ่งที่ชอบก็อยู่ได้เนาะค่ะเนาะ พอบ่เหงา พอบ่คิดฮอดบ้าน พอบ่คิดฮอดเมืองไทย มันมีให้เฮ็ดหลายๆอย่างเนาะ เฮาก็บ่แม่นว่าสิ โอ้ย นั่งคิดฮอดแต่เมืองไทย เฮาก็อยู่นี่เฮาก็มีกิจกรรมให้เฮ็ด เฮาก็มีความสุขแล้วจ้ะ ก็ส่ำว่าอยู่บ้านเฮาคือกันล่ะเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอากาศมันบ่คือกันก็ส่ำนั่นล่ะ มันมีข้อแตกต่างตรงที่ว่า ทางนี้มันอากาศหนาว พอเฮ็ดแปลงผักแล้ว เฮ็ดอันกระถางผักแล้วก็มาถอน อันอิหยังล่ะ ต้นไม้ที่ว่ามันตัดถิ่มแล้วมัน อันหน่วยมันหล่นมาตรงนี้มันก็ขึ้นอีก ก็ต้องมาถอนออกจ้ะ ตรงนี้ ขึ้นหลายโพด ถ้าบ่ถอนออกนี่บ่ได้จ้ะ เวลาหญ้าขึ้นมามันก็สิบ่งามเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องถอนออกจากสวนหญ้าของเฮา จากแปลงหญ้าของเฮานะจ๊ะ นี่ล่ะจ้า เฮ็ดไปแต่ละมื้อแต่ละเดย์ ฆ่าเวลาไป เฮ็ดไป เฮ็ดไป ผู้ใดว่างก็มาคุยกัน มาเฮ็ดนำกันแหน่เด้อ นี่ มันคือต้นอิหยังก็บ่ฮู้ บ่ฮู้จักจ้ะ แต่ว่ามันขึ้นไว แล้วก็โตไวจ้ะ ก็เลยต้องตัดถิ่มเนาะ ลงมือตัดเองเลยจ้ะ ใช้เลื่อย ก่อนที่หิมะจะตกนะ เพราะว่าแล้วที่นี่หน่วยเขาดกโพด หลายโพด เพราะว่ามันหน่วยมันโลน มันก็เจอหิมะทับ แล้วมันก็พอมาแดดออก เขาก็นี่มาโป่งออกเลย ทีนี้เฮาก็ต้องมาดึงออกจากสวนหญ้าของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ในมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมันก็ เวลามันก็ผ่านไปไวเนาะ มีจั่งซี้เฮ็ดก็พอบ่คลายเหงา พอบ่เหงานะจ๊ะ อยู่ต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองของเฮา มันก็มีกิจกรรมให้เฮ็ด มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่เหงาเนาะ นะคะ หมดจากงานประจำก็ทำงานหลังบ้าน งานสวนของเรา วันก็ต้องไปรับลูกรับเต้ามาจากโรงเรียน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำถ่าลูก นี่แหละชีวิตมนุษย์แม่ <laughs> มนุษย์แม่ในต่างแดนก็มีส่ำนี้ล่ะจ้าทุกคน ก็คือกันกับมนุษย์แม่อยู่เมืองไทยล่ะเนาะ นะคะ ความเป็นมนุษย์แม่ เป็นได้ทุกอย่างให้ลูกแล้วตัวเนาะ เฮ็ดได้ซุอย่างล่ะค่ะ มนุษย์แม่ โดยเฉพาะมนุษย์แม่หญิงไทยในต่างแดนนะคะ อึดถึกทน <laughs> ถ้าไม่อึดไม่ถึกไม่ทนก็อยู่เมืองนอกบ่ได้เด้อค่ะเด้อ สิบอกให้ ต้องอึดถึกและทน นี่แหละค่ะ คือสโลแกนของหญิงไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ ผู้ใดบ่อยู่บ่ฮู้จ้า คนมาอยู่แล้วจั่งสิฮู้ ได้สัมผัสด้วยตัวเองเนาะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้แน่เด้อจ้า ขอบคุณนะคะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเฮ็ดสวน ถอนหญ้ามา อิหยังล่ะ เตรียมดินไว้ปลูกผักในฤดูกาลที่จะมาถึง ในซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี่เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชม มีความสุขสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา